รอไปเข้าห้องจ้า เดี๋ยวก็จะมาพาไปเนาะ บรรยากาศใช้ได้เลยนะ ไปจ้ะ ขอบคุณจ้ะ นำหน้าเลยจ้ะ โอเค
Jag har inte smakat här.
Jaha, jag ska ge. De jobbar ju hårt.
Jo, för att de har ju inget risk med
Nej. เขาบอกว่าเจอกันอีก6 วัน อยู่แต่ในนี้เลยเธอ พวกเธออยู่แต่ในนี้เลย อ่ะ มาดูห้องกันจ้ะ นะ เข้ามาจากประตูใช่ไหม ก็จะเป็นตู้ แผงไฟก็อยู่ข้างบนนู่นเนาะ แล้วก็เป็นตู้ข้างล่าง น่าจะไว้ใส่รองเท้านู่นนี่นั่น เป็นห้องที่ไม่สูบบุหรี่นะจ๊ะ เรามาทางไหนๆก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ต่อเลยแล้วกัน ก็จะมีตู้เย็นเนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำเข้าแช่อยู่ ส่วนฝั่งนี้ล่ะ อันนั้นเป็นกระเป๋าพวกนั้นแหละ ก็มีกาน้ำร้อน มีตู้ชั้นข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้ก็มีชั้นข้างล่างเนาะ ด้านบนนี้เป็นเตาไฟฟ้า มีตัวดูด มีตู้ข้างบน อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็มีตู้ แล้วก็มีตู้ ก็มีอ่างล้างจานเนาะ มีถ้วย มีจาน มีช้อน แต่ที่เป็นปกติให้ ไม่ได้กินแบบว่าเป็นพลาสติกเนาะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็มีน้ำให้เท่าไหร่ล่ะ 3 6 9 12 15 18 20 20 ขวด ของพวกนี้ฟรีจ้ะ เขาบอกว่างั้นนะ ก็มีโค้ก2กระป๋อง มีขนม มีถั่ว มีโน่นนี่นั่น มาลิ้นชักนี้ ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็นลิ้นชักโล่งๆ ตรงนี้ก็เป็นถังขยะ แล้วก็มีถังขยะให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ลิ้นชักอีก อ่ะ แต่ตู้เยอะมาก ฝั่งนี้ก็มีตู้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมีน้ำอีกจ้ะ เท่าไหร่อันนี้ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 อันนี้ก็ 20 รวมแล้ว2คนเนี่ย 40 ขวดนะจ๊ะ แล้วก็มีขนมเหมือนกันกับฝั่งนู้นเลย ก็คือไม่อดน้ำอ่ะเนาะ แล้วก็มีโต๊ะ กินข้าวเนาะส่วนตรงนู้นก็เป็น โต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะทำงานมีเตียง เป็นเตียง king size มั้งนะก็ วัดจากสายตาก็คือนอนสองคนกำลังพอดีพอดี มีโซฟา แล้วฝั่งนี้ก็เป็นตู้อีกนะไม่เปิดแล้วเนาะก็คงจะเป็นตู้โล่งๆเนี้ยจ้ะ แล้วก็มีตู้อีก แล้วก็มีชั้นข้างบนข้างบนเป็นแอร์เนาะแล้วก็มีทีวี เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อนที่จะออกไปตรงระเบียงแล้วกัน ด้านนี้ ก็เป็นกึ่ง walk-in closet นะจ๊ะ แล้วเขาก็มีรองเท้าแตะให้นะสองคู่ แล้วก็มีไดร์เป่าผมมีไฟฉาย มีไม้แขวน แล้วก็มีลิ้นชักอีกแล้วแล้วก็เข้ามาในส่วนของห้องน้ำเนาะ ก็มีผ้าขนหนูอ่างล้างมือ แปรงสีฟัน shower cap cotton bud cotton bud อย่างละสองเนาะ แล้วก็แปรงสีฟันสองถุงขยะ โถสุขภัณฑ์ กระจก บานแบบใหญ่โตมากนายไม่ได้ถอดเลยนะ แล้วก็มี เป็น ที่อาบน้ำเนาะก็มียาสระผมกับสบู่ให้ อ่ะไป ระเบียงข้างนอกกัน
Bara testa den, vi ska sitta och spela.
อ๋อมันคัน det har ju myggnät så det är bra.
Ja, vi har myggor.
เขาก็มีอะไรนะ
Kanske på kvällarna kan vi öppna, när det är lite svalare.
ที่กันยุงอะจ้ะ อะไรอะ มุ้งลวด นะ คือเหมือนอย่างว่าถ้าเกิดว่าจะเปิดระเบียงแล้วก็ปิดมุ้งลวดอะไรเงี้ยเพื่อที่กันยุงเนี่ยได้อยู่นะระเบียงก็ใหญ่อยู่จ้ะเขามีเก้าอี้ให้หนึ่งตัวนะ ถ้าเกิดว่าจะออกมานั่งพร้อมกันสองคนก็เอาเก้าอี้ตรงนั้นแทนที่จะเป็นในตั้งที่เขี่ยบุหรี่ก็นั่งงั้นก็ได้หรือไม่ก็เอาเก้าอี้ที่ทำงานนะออกมา ก็ระเบียงกว้างอยู่ ขี้ฝุ่นอ่ะ แล้วก็ มีต้นมงต้นไม้เนาะน้าเนี่ยอยู่ชั้นสอง วิวเหรอ ถ้าไม่มีต้นไม้ตรงนี้ก็จะเห็นวิวที่เป็นตึก อพาร์ตเมนต์สูงตรงนู้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวนะขอเข้าไปก่อน